กรณ์ ริต้านับถอยหลัง เที่ยวทริปทะเล รอลูกชายคนแรกลืมตาดูโลก ก่อนอื่นคงต้องแสดงความยินดีกับคุณแม่คนสวยอย่างคุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดชที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์บอกประกาศข่าวดีลงทางอินสตาแกรมของตัวเอง ซึ่งตอนนี้คุณแม่ตั้งท้องลูกคนแรกได้ 7 เดือนแล้ว แต่เรื่องความฟิตความเฟิร์มของหุ่นของคุณแม่เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ และล่าสุดว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่กรณ์และริต้าก็ได้เฉลยเพศลูกคนแรกแล้วนั่นก็คือลูกชายนั่นเอง และล่าสุด ว่าที่คุณพ่อคุณแม่กรณ์และริต้าก็แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเลเกาะสมุย เพื่อนับถอยหลังรอเจ้าตัวน้อยที่กำลังจะเกิดมาในอีก 2 เดือนข้างหน้านี้นั่นเองค่ะ ดูเป็นทริปต้อนรับตัวน้อยที่สุดแสนจะสวีทและโรแมนติกเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ ผ่อนคลายก่อนคลอดน้อง คุณแม่ริต้ายังดูสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ